วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องมือที่เรียบง่ายมาก จนคุณสามารถร่างมันลงบนกระดาษเช็ดหน้าได้ แต่มันทรงพลังมากพอที่จะช่วยให้คุณทบทวนเรื่องอาชีพ ธุรกิจ หรือแม้กระทั่งทั้งเมืองได้เลยครับ เครื่องมือนี้เรียกว่า SWOT Analysis คุณเคยเจอช่วงเวลาแบบนี้ไหมครับ เมื่อต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่เดิมพันสูงมาก และคุณก็ไปต่อไม่ถูก รู้สึกเหมือนเป็นอัมพาต เพราะหนทางที่ถูกต้องที่จะก้าวต่อไปนั้นไม่ชัดเจนเลยครับ และมันก็อาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ การเปลี่ยนสายอาชีพ การเปิดบริษัทใหม่ หรืออะไรที่ใหญ่กว่านั้นมาก อย่างการคิดหาวิธีฟื้นคืนชีวิตให้กับย่านที่ถูกลืมของเมือง ขนาดของปัญหาอาจทำให้รู้สึกหนักหมจนเกินรับไหว และถ้าผมบอกว่ามันมีกรอบการทำงานสำหรับเรื่องนี้ล่ะครับ เป็นเครื่องมือที่มีมานานกว่า หกสิบ ปี ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อจัดการกับความสับสนวุ่นวาย และสร้างความชัดเจนให้กับคุณครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ มาดูกันว่าอะไรที่ทำให้กรอบการทำงานที่เรียบง่ายนี้ทรงพลัง และทำไมมันถึงยังคงอยู่มาได้นานขนาดนี้ครับ โดยหัวใจของมัน SWOT เป็นเพียงตัวย่อเท่านั้นครับ มันย่อมาจาก strengths จุดแข็ง weaknesses จุดอ่อน opportunities โอกาส และ threats อุปสรรค ให้คิดว่ามันเป็นการตรวจสอบอย่างง่าย เป็นวิธีการจัดระเบียบข้อมูลที่ยุ่งเหยิง และความรู้สึกต่างๆ ให้เป็นภาพรวมที่ชัดเจนครับ และนี่ไม่ใช่กระแสที่ผ่านมาและก็ผ่านไปนะครับ เรากำลังพูดถึงโครงการวิจัยจริงจังจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดในยุค หกสิบ และ เจ็ดสิบ โดยอัลเบิร์ต ฮัมฟรีย์และทีมของเขาพยายามแก้ปัญหาใหญ่ให้กับบริษัทต่างๆ ว่า คุณจะนำความคิดเห็นและแนวคิดจำนวนมากมาย มาเปลี่ยนเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ได้จริงได้อย่างไรครับ SWOT คือคำตอบของพวกเขาครับ แล้วเครื่องมือนี้ทำงานอย่างไรกันแน่ครับ ความยอดเยี่ยมของมันอยู่ที่ความเรียบง่าย มันจะเป็นแค่ที่คุณและทีมตอบคำถามสำคัญ สี่ ข้อ ซึ่งทั้งหมดถูกจัดวางไว้ในตารางเล็กๆ ที่เรียบง่าย และนี่คือกุญแจสำคัญของทั้งหมด เมทริกซ์นี้จะจัดระเบียบความคิดของคุณตาม สอง แกน อย่างแรกคือปัจจัยภายในซึ่งเป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้ เทียบกับปัจจัยภายนอกคือสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ จากนั้นคุณก็นำปัจจัยเหล่านั้นมาเทียบว่ามันเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษกับเป้าหมายของคุณ ตารางสองคูณสองที่เรียบง่ายนี้เองที่ปลดล็อกสิ่งดีๆทั้งหมดครับ เรามาเริ่มที่ strengths กันครับ นี่คือสิ่งดีๆ เป็นปัจจัยภายในที่ทำให้คุณได้เปรียบ อาจจะเป็นสิ่งจับต้องได้เช่นเงินสดจำนวนมากในธนาคาร หรือสิ่งที่จับต้องได้ยากกว่า เช่นแบรนด์ที่แข็งแกร่งหรือทีมงานที่มีความสามารถสูง สิ่งเหล่านี้คือพลังพิเศษที่คุณมีอยู่แล้ว ต่อมาคือ weaknesses ครับ นี่คือปัจจัยภายในที่กำลังฉุดรั้งคุณไว้ บางทีเทคโนโลยีของคุณอาจจะเก่าจนเกินไป หรือชื่อเสียงของคุณอาจจะไม่ค่อยดีนัก แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดคือคุณควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ นี่ไม่ใช่การชี้นิ้วกล่าวโทษกันนะครับ แต่เป็นการสร้างรายการสิ่งที่ต้องทำเพื่อแก้ไขครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามองออกไปข้างนอก opportunities คือปัจจัยภายนอกเป็นกระแสที่เกิดขึ้นในโลกที่คุณสามารถนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ คุณควบคุมมันไม่ได้ แต่คุณสามารถโต้คลื่นลูกนั้นได้อย่างแน่นอนครับ เช่นตลาดที่กำลังเติบโต หรือลูกค้าที่จู่ๆก็ต้องการในสิ่งที่คุณนำเสนอพอดี คุณสร้างคลื่นไม่ได้ แต่คุณสามารถเรียนรู้ที่จะโต้คลื่นได้อย่างแน่นอนครับ และสุดท้ายเรามี threats หรืออุปสรรคครับ นี่คือพายุที่ตั้งเค้าอยู่ลิบๆ เป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ เช่น ภาวะเศรษฐกิจถดถอย กฎระเบียบของรัฐบาลใหม่ หรือคู่แข่งรายใหญ่ใหม่ที่ปรากฏตัวขึ้นมา เป้าหมายไม่ใช่หยุดกระแสจากภายนอก คุณทำไม่ได้อยู่แล้ว เป้าหมายคือการมองเห็นว่ามันกำลังจะมา เพื่อที่คุณจะได้สร้างที่กำบัง และลดความเสียหายให้น้อยที่สุดครับ เรามาทำให้มันเห็นภาพเร็วๆ โดยการนำ study จากบริษัทที่เรารู้จักกันดีอย่าง McDonald's จุดแข็งที่ชัดเจน คือเครือข่ายสาขาทั่วโลกและทำเลทองเหล่านั้น จุดอ่อนล่ะ ในอดีตพวกเขามีอัตราการลาออกของพนักงานที่สูงมาก โอกาสจากภายนอกคือ ความต้องการมหาศาลทางเลือกอาหารเพื่อสุขภาพ และอุปสรรคที่เกิดขึ้นตลอดคือการแข่งขันที่รุนแรง และแน่นอนการฟ้องร้องเรื่องอาหารของพวกเขา เห็นไหมครับว่าทั้งหมดเริ่มประกอบเป็นภาพได้อย่างไร เป็นที่ชัดเจนว่าเครื่องมือนี้ใช้ได้กับบริษัท แต่ถ้าเป็นอะไรที่ซับซ้อนและเป็นกายภาพมากกว่านั้นล่ะ เช่น เราสามารถทำ SWOT Analysis กับสถานที่หรือย่านได้จริงหรือไม่ อย่างแน่นอนครับ ลองดูการศึกษาการวางแผนสำหรับย่านอาร์ชทาในกรุงสต็อกโฮล์มสวีเดน พวกเขามีทุ่งโล่งขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครใช้ประโยชน์ และวิสัยทัศน์ของพวกเขาไม่ใช่แค่การสร้างบ้านเพิ่ม แต่คือการสร้างสภาพแวดล้อมแบบฟาร์มในเมือง มันเจ๋งมากเลยใช่ไหมครับ พื้นที่ที่มีชีวิตชีวาสำหรับทั้งชุมชน และพวกเขาก็ใช้ SWOT เพื่อหาวิธีที่จะทำมัน จุดแข็งคือธรรมชาติที่สงบสุขที่มีอยู่แล้ว จุดอ่อนคือพื้นที่สีเขียวที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้รู้สึกขาดการเชื่อมต่อและว่างเปล่า ฉะนั้นโอกาสก็ชัดเจนมากคือการใช้ฟาร์มในเมืองเป็นแม่เหล็ก เพื่อเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แต่พวกเขาก็เห็นอุปสรรคเช่นกันนะครับ ถ้ามันได้รับความนิยมเกินไป อาจไปรบกวนสัตว์ป่าในท้องถิ่นหรือแม้แต่ผู้อยู่อาศัย ภาพรวมที่สมบูรณ์นี้เองที่เป็นแนวทางในการออกแบบทั้งหมดของพวกเขาครับ โอเคครับ แต่ตรงนี้คือส่วนที่เจ๋งมากจริง ๆ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณนำแนวคิดอายุ หกสิบ ปีนี้ มาผสมผสานกับข้อมูลและเทคโนโลยีแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี่คือจุดที่ SWOT ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ งั้นเราไปที่โกวัน ย่านประวัติศาสตร์ของเมืองกลาสโกว์สกอตแลนด์ที่เคยรุ่งเรืองกว่านี้นะครับ เมื่อนักวางแผนมองรอบๆ พวกเขาเห็นปัญหาแบบคลาสสิก ที่ดินว่างเปล่า ถนนขนาดใหญ่ที่ตัดขาดชุมชน ย่านที่รู้สึกโดดเดี่ยว และความรู้สึกไม่ปลอดภัยในตอนกลางคืน ทั้งหมดคือจุดอ่อนแบบคลาสสิกใช่ไหมครับ แต่นี่คือคำถามที่จะเปลี่ยนเกมทั้งหมด จุดอ่อนอย่างการเชื่อมต่อที่ไม่ดี มันฟังดูคลุมเครือ เป็นเรื่องอัตวิสัยและคุณจะวัดมันได้อย่างไรกันแน่ และที่สำคัญกว่านั้นคุณจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าไอเดียราคาแพงของคุณ ที่จะแก้ไขมันจะได้ผลจริง ๆ คำตอบคือคุณใช้ข้อมูล นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการวิเคราะห์เครือข่าย Network Analysis เป็นการเปรียบเทียบภาพสถานการณ์ปัจจุบันหรือภาพก่อน มีการวิเคราะห์แสดงให้เห็นความเป็นศูนย์กลาง centrality ที่ต่ำ ซึ่งเป็นศัพท์เทคนิคที่บอกว่าสถานที่นั้นโดดเดี่ยวและเข้าถึงได้ยาก แล้วผลการวิเคราะห์นำมาสร้างภาพสถานการณ์ที่ถูกแก้ไข หรือภาพหลัง เป็นภาพจากการที่พวกเขาสร้างแบบจำลองการสร้างสะพานคนเดินใหม่ๆ คะแนนความเป็นศูนย์กลางพุ่งสูงขึ้น พวกเขามีข้อพิสูจน์เป็นตัวเลขจริง ๆ ว่าวิธีแก้ปัญหาของพวกเขาจะทำให้ย่านนั้นเชื่อมต่อกันมากขึ้น และเดินได้สะดวกมากขึ้น นี่คือ SWOT สองจุดศูนย์ หรือ SWOT เชิงพื้นที่กับแผนที่ครับ โอเคครับ เราได้เห็นแล้วว่าเครื่องมือนี้ได้ผลกับบริษัทยักษ์ใหญ่และกับนักวางแผนเมืองที่มีข้อมูลซับซ้อน แล้วคุณจะนำสิ่งนี้ไปใช้กับตัวเองได้อย่างไร มันสรุปได้เป็นกระบวนการ สาม ขั้นตอนที่ง่ายมาก ขั้นที่ หนึ่ง วิเคราะห์ จงซื่อสัตย์อย่างถึงที่สุดกับสถานการณ์ภายในและภายนอกของคุณ ขั้นที่ สองทำ SWOT จดทุกอย่างลงใน สี่ ช่องนั้น และขั้นที่ สาม ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการสร้างแผนการปฏิบัติ เพราะการวิเคราะห์ที่ไม่มีการลงมือทำก็ไม่มีความหมาย คุณต้องตัดสินใจว่าจะทำอะไรกับมันครับ เพราะนั่นคือสิ่งที่เป็นความลับจริง ๆ พลังของการวิเคราะห์ SWOT ไม่ได้อยู่ที่เอกสารที่สมบูรณ์พร้อมกับ สี่ ช่องที่ถูกเติมทั้งหมด พลังของมันอยู่ในกระบวนการ มันบังคับให้คุณมีการสนทนาที่มีโครงสร้างและตรงไปตรงมา ซึ่งจะเปลี่ยนปัญหาที่ใหญ่และยุ่งเหยิงให้กลายเป็นแผนการที่ชัดเจนและชาญฉลาดครับ ดังนั้นผมจะทิ้งท้ายไว้กับคำถามนี้นะครับว่า ปัญหาที่ใหญ่และซับซ้อนในชีวิต ในการงานหรือในชุมชนของคุณ ที่คุณจะนำไปวิเคราะห์ต่อจากนี้คืออะไรครับ